เพิ่งปรับโฉมไปไม่ทันไร เสี่ยวเผิงหรือ Xpeng ก็ได้ออกก็ได้ออก G หก ในเวอร์ชัน Standard Range เพื่อทำราคาให้ถูกลง มาดูกันว่าจะมีอะไรลดจากรุ่น Long Range กันบ้าง แม้ภายนอกดีไซน์เหมือนกับรุ่น Long Range เป๊ะๆ แต่ทว่าสีรถนั้น ถ้าเป็นรุ่น Standard Range ก็จะมีให้เลือกทั้งสีขาว สีดำ และสีเงิน ซึ่งสีเงินนั้นก็จะเป็นสีพิเศษสำหรับรุ่นนี้เท่านั้น ขณะที่รุ่น Long Range ก็จะมีสีเทากับสีม่วงมาแทนที่ เรียกได้ว่าถ้าเกิดชอบสีเฉพาะรุ่นนะก็สามารถจัดได้เลย แม้ภายนอกจะไม่ต่างกัน แต่ภายในมีการปรับอุปกรณ์อยู่หลายจุด เริ่มจากกระจกมองหลังกันก่อนเลย แน่นอนว่าจะแสดงภาพจากกล้องด้านหลังไม่ได้แล้ว ซึ่งหลายคนหวังว่าจะให้กระจกมองหลังตัดแสงออโต้ ไม่ใช่ครับ กระจกมองหลังที่ว่าจะมาเป็นแบบตัดแสงด้วยก้านปรับแทน แม้จะไม่ทันสมัย แต่อย่างน้อยวิธีการใช้ก็ไม่ยากเย็นเท่าไหร่นัก แม้จอกลางจะมีขนาด สิบห้าจุดหก นิ้ว แถมใช้ โอ เอส ของทางเสี่ยวเผิง หรือ Xpeng อีกด้วย แต่ทว่าชิปนั้นจะถูกลดเกรดจาก Snapdragon แปดสองเก้าห้า พี กลายเป็น MediaTek แปดหกเจ็ดหก ถ้ามองในมุมประสิทธิภาพและความแรงแล้วก็อาจจะรู้สึกเสียดายหน่อย แต่คนส่วนใหญ่อยากได้ Infotainment ที่ขอแค่คุยรู้เรื่อง มีซอฟต์แวร์ให้ใช้งาน และความเสถียรโอเคหน่อยก็พอแล้ว ดังนั้นจะเป็นชิปอะไรก็ไม่จำเป็น ขอแค่สามารถทำได้ตามที่ต้องการก็โอเคแล้ว ตัวเบาะนั่งจะมีการลดเกรดหนังจากหนังแนปป้าที่ให้ผิวเนียน มารอบนี้จะให้เป็นหนังพรีเมียมที่มีความเนียนไม่แพ้กัน และมีการเจาะรูมาให้อีกด้วย ด้วยเหตุนี้ทำให้ฟังก์ชันนวดนั้นถูกตัดออกไป ถึงแม้ว่าบนจอนั้นจะบอกว่ามีฟังก์ชันนวด แต่นั่นก็เป็นแค่ด้านหลังเท่านั้น เพราะถ้าใครไปเล่นในฝั่งของจอ Long Range แล้วก็จะเห็นว่าเมนูนั้นมันจัดเต็มกว่า แต่อย่างน้อยตัวเบาะจะสามารถปรับอุณหภูมิร้อนเย็นได้ และแน่นอนว่าต้องปรับไฟฟ้าและล็อกความจำได้เช่นกัน อีกจุดหนึ่งที่หลายคนยังไม่รู้ นั่นก็คือตัวเสาก็จะเปลี่ยนจากวัสดุหนังกลับอาคันทาร่ากลายเป็นผ้าแบบธรรมดา อย่างน้อยก็สัมผัสดีกว่าแบบพลาสติกแล้วเนาะ เพราะรถรุ่นนี้ขึ้นชื่อเรื่องวัสดุดีอยู่แล้วจริงไหมล่ะ ส่วนระบบความปลอดภัยแน่นอนว่ายังคงจัดเต็มเหมือนเดิม เพียงแต่ว่ามีการ nerf ระบบบางอย่าง ทั้งตัวชิปนั้นจะไม่ใช่ของ Nvidia Orin X อีกต่อไป รวมถึงตัวกล้องที่จะมีการตัดออกจาก สิบสาม เหลือ ห้า ตัว ส่งผลให้ออปชันบางอย่างมันหายไป ส่งผลให้ระบบตรวจจับมุมอับนั้นจะไม่สามารถโชว์ภาพได้ แต่ยังคงมีไฟอยู่ นึกภาพง่ายๆครับ อารมณ์เหมือน Honda Lane Watch แต่จะมีถึงสองข้าง และคุณภาพนั้นมันชัดกว่าอย่างชัดเจน ส่วนตัวกล้องนั้นก็จะไม่มีกล้องด้านหน้าสำหรับบันทึกภาพขณะขับขี่ แต่จะมีกล้องสี่มุมมอง ซึ่งทางเซซ่าเขาเรียกว่า Sentry Mode หรือก็คือกล้องที่คอยตรวจจับพฤติกรรมรอบๆว่ามันเกิดอะไรขึ้นณเวลานั้น หรือก็คือมันเป็นกล้องเฝ้ารถตามชื่อ Sentry เลยครับ อีกออปชันหนึ่งที่หายไป นั่นก็คือระบบช่วยเปลี่ยนเลนอัตโนมัติ หรือก็คือเปิดไฟเลี้ยวปุ๊บรถจะเลี้ยวให้ ถ้าเกิดรถในเลนนั้นๆโล่งนั่นเอง ออปชันนี้เรียกได้ว่าค่อนข้างไฮเทคอยู่เหมือนกัน ก็เลยต้องใช้ชิปประมวลผลค่อนข้างสูง แต่ไม่เป็นไรครับ ในเมื่อรถไม่มีฟังก์ชันนี้ แต่ก็มีระบบเตือนมุมอับ เอาเป็นว่าก็อาศัยดูไฟก็แล้วกันเนาะว่าช่วงเวลานั้นมันสะดวกเลี้ยวหรือเปล่า อีกออปชันหนึ่งจะเป็นระบบตรวจจับสายตา ซึ่งแน่นอนว่ารถหลายๆค่ายนั้นก็เริ่มให้กัน เพื่อคอยดูว่าคนขับมีสมาธิกับบนท้องถนนหรือเปล่า แม้จะเป็นหนึ่งในออปชันที่หลายคนรำคาญ เพราะว่ามันชอบตรวจจับพฤติกรรมบ่อยมาก แต่อย่างน้อยก็ช่วยคนขับนั้นมีสมาธิกับท้องถนนได้มากขึ้นนั่นเอง ขุมพลังแน่นอนว่าต้อง drop ลงจากรุ่น Long Range ทั้งแบตเตอรี่ที่มีความจุ หกสิบแปดจุดห้า กิโลวัตต์ชั่วโมง ซึ่งรุ่นนั้นอยู่ที่ แปดสิบจุดแปด กิโลวัตต์ชั่วโมง ชาร์จปกติ สิบเอ็ด กิโลวัตต์ ชาร์จไว สามร้อยแปดสิบสอง กิโลวัตต์ ติดตั้งมอเตอร์ไฟฟ้าที่ล้อหลังที่มีกำลัง สองร้อยห้าสิบเอ็ด แรงม้า แรงบิด สี่ร้อยสี่สิบ นิวตันเมตร แม้แรงบิดจะเท่ากัน แต่แรงม้านั้นลดลงอย่างชัดเจน วิ่งทางไกลตามมาตรฐาน ดับเบิลยู แอล ที พี อยู่ที่ สี่ร้อยเจ็ดสิบ กิโลเมตร ด้วยราคาต่างกัน หนึ่งแสนหกหมื่น บาท แน่นอนว่าคุณได้ภายนอกเหมือนกับตัวรองท็อปเลย แต่ข้างในจะมีการลดออปชันบางอย่างเพื่อให้เหมาะสมกับรถรุ่นนั้นๆ แม้ฟังก์ชันของ เอ ดี เอ เอส จะหายไปบางอย่าง แต่พวก Adaptive Cruise Control ระบบเตือนการชนด้านหน้าพร้อมเบรกอัตโนมัติ ระบบควบคุมรถให้เข้าเลน ก็ยังอยู่ครบไม่หายไปไหน ถ้าเกิดใครสนใจรุ่นนี้ก็ไปดูได้ที่โชว์รูม Xpeng กันทั่วประเทศ รายละเอียดเพิ่มเติมเป็นอย่างไร ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวจะมาคุยกันครับ